โอเค ปิงป่อง สวัสดีครับ วันนี้ก่อนนอน ขอทำคลิปอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ จะทำเอาไว้ใน YouTube สวัสดีคุณ YouTube แล้วก็สวัสดี ทุกท่านเลยนะครับ มาแชร์ความรู้กันเพื่อแบ่งปันนะครับ เพราะว่าในอนาคตอาจจะมี อะไรอีกมากมายที่เรายังไม่รู้นะครับ วันนี้ผมก็มี รีเลย์ มาให้ดู2ตัวนะครับ เป็นรีเลย์ 4ขา เป็นรีเลย์ของรถ ฮีโน่นะครับรีเลย์ตัวนี้ รถยี่ห้อฮีโน่ยี่ห้ออื่นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับจะมี5ขากับ4ขานะครับแต่วันนี้มีรีเลย์4ขามา อ่านวงจรพามาอ่านวงจรของรีเลย์4ขา เรามาดูรีเลย์4ขารีเลย์ตัวนี้ถอดมาจากรถ ฮีโน่มันเสียแล้วนะครับ ผมทำการซ่อมแซมมาแล้ว ก็เลยมาทำการวิเคราะห์ดูแล้วก็อ่านวงจรของรีเลย์4ขาดูนะครับ มาอ่านวงจรกันเลยนะครับ รีเลย์มอเตอร์ไซค์ก็จะเหมือนกันอย่างนี้ครับรีเลย์รถเก๋งรถปิกอัพก็จะเหมือนกันนะครับหลักๆก็จะใช้งานแค่4ขาเท่านั้นนะครับแต่สำหรับรีเลย์ 87A จะมี5ขานะครับจะมีคู่บวกเพิ่มอีกเส้นหนึ่งนะครับเป็นรีเลย์5ขา แต่ จริงๆเราจะใช้งานแค่4ขาก็ทำงานได้แล้วนะครับแต่รีเลย์5ขารีเลย์ 87 เองก็ จะมีเพิ่มอีกขาข้างหนึ่งวันนี้ยังไม่มีอุปกรณ์มาจำลองให้ดู พามาอ่านวงจรก่อนนะครับ ดูตามรูปภาพเลยนะครับ รีเลย์4ขาก็จะอยู่ในลักษณะนี้ครับ จะเห็นว่ามีขดลวดทองแดงอันใหญ่2อันนะครับ ทองแดงอันใหญ่2อันนะครับ นี่นะครับ ตัวสีดำก็เหมือนกัน สีดำกับสีเขียว ก็เหมือนกันนะครับ มีขดลวด ทองแดงไม่ใช่ขดลวด ก็เรียกอะไรเป็นปลั๊กทองแดงอันใหญ่ๆเนาะพูดผิดพูดถูกนะครับนั่นแหละจะมีแท่งทองแดงอันใหญ่ๆ2อันนี้นะครับอยู่ด้านบน2อัน ด้านล่างก็ จะเล็กกว่าหน่อยนึง ทีนี้เรามาอ่านวงจรกันนะครับ นี่นะครับ ทองแดงอันใหญ่นี่จะต้องเข้าทางหนึ่งและออกทางหนึ่งนะครับ แท่งใหญ่กว่าเพื่อนเป็นแท่งทางเข้าและแท่งทางออก ส่วนแท่งด้านล่าง เป็นตัว สร้างสัญญาณ สร้างกระแสไฟฟ้า ให้ทองแดงนี้เชื่อมติดกันได้นะครับเราจะเอาไฟมารอเส้นนี้ หรือว่าเส้นนี้ก็ได้ครับสำหรับทองแดงเส้นใหญ่ ส่วนที่เรามองเห็นเป็นสีขาวๆเหมือนตะกั่วนี่ด้านล่างนี่ก็ จะเป็นขั้วบวกกับขั้วลบเพื่อมาเปิด มาสร้างสนามแม่เหล็กมาสร้างแม่เหล็กดึงดูดให้ทองแดงสองเส้นนี้ติดกันนะครับ ให้ทองแดงสองเส้นนี้ติดกันนะครับ นี่ครับ แท่งนี้เป็นตะกั่วสีขาวๆเนี่ยเราจะเอาขั้วลบมาใส่แล้วก็เอาขั้วบวกมาใส่ เพื่อให้เป็นแม่เหล็กดูดทองแดงสองเส้นนี้ให้ติดกันนะครับเพื่อนำไปใช้งาน เราจะเอาไฟจากแบตเตอรี่มารอ ในทองแดงเส้นใหญ่เส้นใดเส้นหนึ่งก่อนแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาอ่านวงจรกัน นี่มาดูวงจรเลย วงจรก็จะเป็นอย่างนี้ผมก็ยังไม่ได้ตั้งใจวาดให้ดีเท่าไหร่แต่ก็วาดคร่าวๆก็น่าจะเข้าใจนะครับ มาดู ทองแดงใหญ่สองเส้นนี้นะครับ เส้นหนึ่ง จะนำไปใช้งานที่หลอดไฟฟ้านะครับที่หลอดไฟฟ้ารถยนต์ทั่วไปครับ เป็นขั้วบวกนะครับ ตรงตูดของหลอดไฟทั่วไปนะครับ เป็นขั้วบวก ด้านข้างของหลอดไฟก็จะเป็นขั้วลบนะครับเป็นกราวเป็นขั้วลบ สัญลักษณ์3ขีดเป็นขั้วลบ ทองแดงเส้นนี้ มารอ แต่ยังไม่แตะกันกับทองแดงเส้นนี้นะครับ ยังไม่แตะกันกับทองแดงเส้นนี้ ง้างเอาไว้ไปนี้ ง้างเอาไว้ก่อน แต่ว่าทองแดงเส้นนี้ ก็จะถูกผูกติดเอาไว้ผ่านฟิวส์แล้วก็ผ่านสวิตช์ขั้วบวกมาไว้แล้ว ถ้าเป็นรถ เก๋งก็จะมีแบตเตอรี่ลูกเดียวแต่รถบรรทุกจะใช้แบตเตอรี่2ลูกอย่างนี้นะครับต่ออนุกรมมาไว้ เอาขั้วบวกมาใส่กับขั้วลบเพื่อให้เกิดกระแสไฟ 24 โวลต์แบตแต่ละลูกมีกำลังไฟ 12 โวลต์ อันนี้ก็ 12 โวลต์อันนี้ก็ 12 โวลต์ พอรวมกัน2ลูกแบบอนุกรมปุ๊บก็จะกลายเป็น 24 โวลต์นะครับ เขียนมือซ้ายไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่มือขวาถือกล้องอยู่ นี่เราก็จะเห็นว่าขั้วบวกเราจะดึงมาไว้ ดึงตรงมาไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้นี่ตรง ทองแดงอันใหญ่นะครับ ด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อรอให้เชื่อมต่ออีกด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อให้ดีดลงมาหากัน เสร็จแล้ว เราจะเอาขั้วบวกอีกเส้นหนึ่งมาผูกไว้ ตรงปลั๊ก นี้นี่ปลั๊กสีขาวด้านล่าง ด้านไหนก็ได้ ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้เหมือนกัน ส่วนอีกด้านหนึ่งจะต้องเอาขั้วบวกมาใส่ไว้ เพราะว่า ปลั๊กสองเส้นเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กนะครับเนี่ยถ้ามีไฟเข้ามาเส้นนี้ขั้วบวก แล้วก็มีไฟเข้ามาเส้นนี้ขั้วลบนะครับซ้ายขวาของรีเลย์รถยนต์นะครับ ก็จะเกิดเป็นแม่เหล็กเลย เพราะว่า มันเป็นขดลวดทองแดงครับพูดไม่ชัดขอโทษที ปลั๊กไฟขั้วบวกกับปลั๊กไฟขั้วลบ ที่เป็นอันเล็กเนี่ย จะมีขดลวดทองแดง เมื่อมีกระแสไฟขั้วบวกกับกระแสไฟขั้วลบเข้ามาปุ๊บ ก็จะเกิดแม่เหล็กดูดให้ทองแดงสองอันนี้ติดกันนะครับ ดูดให้ทองแดงสองตัวด้านบนเนี่ยดิดจุ๊บติดกันอย่างนี้แล้วก็ไฟที่เรามาจ่อไว้ตรงเนี้ย ไฟขั้วบวกที่มาจ่อไว้ ก็จะผ่านเข้าไปก็ได้ ผ่านไปหาหลอดไฟได้นะครับ นี่คือการทำงานของรีเลย์สี่ขาก็จะทำงานอย่างนี้นะครับ ลักษณะผมวาดรูปนี้นะครับ นี่ก็ ground นะครับขั้วลบ นี่ก็รอขั้วบวกมานะครับ รอขั้วบวกมาสั่งงาน ขั้วบวกที่จะรออยู่หรือจะเอาขั้วลบมารอก็ได้ ก็เมื่อเราเปิดสวิตช์นะครับ สวิตช์ปิดเปิดจุ๊บ เปิดสวิตช์จุ๊บ พอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บสวิตช์เชื่อมต่อถึงกันปุ๊บกระแสไฟครบทั้งบวกทั้งลบ เพื่อสร้างสนามแม่เหล็ก เพื่อสร้างแม่เหล็กดึงดูดดึงดูดดึงดูดให้สายไฟขั้วบวกที่รอวิ่งไปหาหลอดไฟ ดีดลงมาอย่างเงี้ย นี่จะมีแม่เหล็กอยู่ข้างในเนี่ย แม่เหล็กจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ มีขั้วบวกมารอแล้วรอขั้วลบมาจ่ายไฟให้เมื่อเรากดปุ่มสวิตช์ปิดเปิดจุ๊บอย่างนี้ ขั้วลบก็จะวิ่งมา หรือเราจะเอา ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกก็ได้ เราตัวนี้ไปผูกไว้กับขั้วลบ แล้วเราก็จะเอาขั้วบวกมาไว้เป็นสวิตช์ปิดเปิดก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าช่างคนไหนจะชอบต่อแบบไหน แต่ว่าถ้าต่อขั้วลบมันก็จะ การลัดวงจรมันน้อยกว่า แล้วก็มันทำงานดีกว่า ถ้าเอาขั้วลบไปเปิดนะครับ จะเอาขั้วบวกไปเปิด เอาขั้วลบไปเปิดก็ได้ ในรถยนต์รุ่นเก่ามักจะใช้ขั้วบวกไปเปิดที่ผมเคยทำการซ่อมแซมมา รถยนต์รุ่นใหม่ๆจะใช้ขั้วลบไปเปิดรีเลย์นะครับ จะใช้ขั้วลบไปเปิดรีเลย์ผมก็เลยวาดวงจรใช้ขั้วลบ แทนสวิตช์ปุ่มปิดเปิดนี้ เปิดสวิตช์กุญแจหรือเปิดอะไรก็แล้วแต่ ครับเอาขั้วลบไปเปิดวงจรนะครับ คำว่าเปิดวงจรนี่ก็หมายความว่าเอาขั้วบวกมารอไว้แล้ว แล้วก็รอขั้วลบมาให้มาใส่ขดลวดเฉยๆนะครับพอขดลวดมีขั้วลบ มาขั้วบวกมารอขดลวดก็เป็นแม่เหล็ก ดูดหน้า contact เราเรียกว่าหน้า contact ก็ได้นะครับ เพราะว่าตามศัพท์ช่างเขาเรียกหน้า contact แต่จริง ๆ ก็คือสะพานไฟครับสะพานไฟ นะครับ เป็นสะพานไฟ พอ เอาขั้วบวกมาผูกเอาไว้นี่ นะครับขั้วบวกมาผูกไว้ ด้านใดด้านหนึ่ง หรือจะเอาขั้วลบมาผูกไว้ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ แล้วเราค่อยเปิดสวิตช์มาแล้วมีขั้วบวกแล้วมีขั้วลบกับ ตรงนี้ ตรงตะกั่วด้านล่างนี่นะครับ ก็จะเกิดเป็นแม่เหล็กทันทีเลย เมื่อเกิดเป็นแม่เหล็กแล้ว ทองแดงด้านบนก็จะติดกันนะครับ จะไหลลงมาติดกันตึ๊บนี่ครับ เมื่อไหลทองแดงด้านบนไหลลงมาติดกันแล้วขั้วบวกที่มาผูกไว้ที่ทองแดงด้านบนก็ ตึ๊บลงอย่างนี้ กระแสไฟก็จะถึงวิ่งไปหาหลอดไฟได้ นี่คือหลักการทำงานของรีเลย์สี่ขานะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะจบไว้แค่นี้ก่อนไม่รู้ที่อธิบายไปจะเข้าใจหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอแบบว่า มีหลอดไฟมา test ให้ดู อันจริงอีกทีนึงนะครับ คลิปนี้ก็จะสร้างไว้แค่นี้ก่อน อ่านวงจรไฟแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค จบคลิป